น่าพี่น้อง เจ้าขี่จักรยานไปตลาดพี่น้อง จักรยานไปตลาด ปลายฝนต้นหนาวบรรยากาศดีดี สามล้อ เช้านี้ที่สกลนคร วันนี้เสน่ห์อิ่มบุญสุจะพาพี่พน้องเข้าตลาด บ้านท่าแร่พี่น้องมาดิ ไป เลาะน้ำกันเดินทางน้ำกัน ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง คนกำลังเริ่มเข้าไหลเข้าไหลออกพี่น้องเลย เพราะ มันเบิดฝนเลยพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าก็หลาย แต่เป็นบางอาทิตย์เพิ่นเกี่ยวข้าวแม่ค้าก็บ่ค่อยมี อ้าวฮอดแล้วพี่น้องไปหารถบ่องจอดรถมาพี่น้อง มีบ่องจอดรถบ่ทางนี้ ยันบ่มีอยู่ทางนี้ จอดรถก่อน มาถึงแล้วพี่น้องมาถึงแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้มาฮอดแล้วพี่น้อง ยายเอื้อมร้องเพลงแต่เช้าขนาดพี่น้องมานี่ ร้องเพลงแต่เช้าขนาดคุณยาย ลุยลุยขายดี พ่อค้ามาขาย
บ่แม่นได้มาขายได้ไงครับวันนี้ว่ามาแจกได้
มาแจก
เพิ่นถือเลขเลยเกือบ300,000พุ่นใด
โอ้เอาได้การได้การได้การ
แต่ว่าไม่ได้แจกตอนนี้นะครับได้แจกเวลา5 โมงครึ่ง
ได้การได้การได้การ ครับมาถึงแล้วพี่น้องตลาดเช้าตลาดนัดทะเลทุกวันอาทิตย์เพิ่นมาพี่น้องเลย พ่อค้าแม่ค้ามาหลายหลายเพราะ ปลายฝนต้นหนาว ฝนบ่มีพี่น้องเลย พ่อค้าก็หลายแม่ค้าก็หลายรู้สึกว่าสิหลายได้อาทิตย์นี้พี่น้อง อาทิตย์ก่อนบ่ค่อยมีปานใดเพราะว่าเพิ่น เกี่ยวข้าว3 คูณ 4พื้นละ100มีบ่เนาะนี่เนาะ 3 คูณ 4 ผืนละ 100 บ่มีบ่ครับ ตา ตามาอีกแล้ว ตา
ครับ ขอบคุณมาก
<laughs> มาอีกแล้วคุณตา โอ้ย มีฮอดหมากน้ำเต้าพี่น้อง ตา
เต้าเฉินหลง
โอ้ เต้าเฉินหลงอีก โอ้ย ไอ้หนุ่มบัดเมาอีกเนาะตาเนาะ ได้การ ได้การตา
หญ้าหวานก็มีเด้อ
ครับผม หญ้าหวานก็มีตาเว้า
ไปเลี้ยงตั๊กแตนแล้วไปปล่อยบัดนี้
ครับ แม่น แม่น แม่นตาเอ้ย ไปเลาะก่อนพี่น้อง เลาะสะก่อนเฮามื้อนี้ ครับ ช่วงเช้าคนกำลังเข้าพี่น้องเอ้ย คนมาซื้อของยังบ่ทันหลายปานใด พ่อค้าขายหูซาเบ้านี่มาบ่น้อมื้อนี้เนาะ โอ้ น่าสิมาเว้ย มาโซนนี้ขายพวกหมึก ขายหมึกขายกุ้ง โลละ 200 พี่น้องเอ้ย ขายผลไม้มัก ผลไม้รากไม้
ไปบ้านมัด
มาโซนนี้ขาย แต่เก่าผมมาเอาสมุนไพรอยู่นำตานี่แหละ ตาบ่ค่อยได้เอาสมุนไพรมาปานใด ต้นกาว เดี๋ยวสิเอาต้นกาวเมือพี่น้อง ต้นกาวเนี่ยก็สมุนไพรนะพี่น้องเอ้ยนะ ตาไปไหนเนาะตา ตาจักบาทตาตัวนี้ ครับผม ซื้อต้นกาวมาปลูกพี่น้อง ยาย ต้นหนึ่งยาย ต้นกาว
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 เออ ต้นเอาไปย้อมผม
ครับผม สมุนไพรอย่างดี
เฮ็ดหยัง สมุนไพรแก้หยัง
ครับผม เอาไปต้มเข้ากับยาตัวอื่น
อ๋อ
รักษาไตก็ได้อยู่ดิ
อ๋อ
บาดแผลเด้อดีแต่
รักษาแผลพร้อมบ่ยาย
บาดแผล
เออ
รักษาแผลพร้อมเพิ่นเว้า
เออ
แต่ยายนะ
ยาโบราณ
ครับ ยาโบราณ ตาบ่ได้มานำ